วงการเพลงเศร้านักร้องดังเสียชีวิตแล้วเผยผลชันสูตร นับว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการลูกทุ่งเลยทีเดียว เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายแสงทองนครศรีนักร้องเพลงลูกทุ่งชาวใต้ ว่ามีการส่งข่าวในกลุ่มเพื่อนศิลปินใต้ ว่านายสุดรักอักษรทองอายุ 63 ปี ได้เสียชีวิตแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยกับอาการเส้นเลือดหัวใจตีบโดยนายแสงทองได้ประสานกับทางภรรยาของนายสุดรักอักษรทอง โดยทราบว่าสุดรักได้มีการแน่นหน้าอก เมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา ภรรยาจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่ โดยสุดรักได้บอกกับหมอว่าตนเองไม่เป็นอะไรมาก แต่เมื่อมีการตรวจอาการหมอเนี่ยพบว่าผิดปกติ จึงส่งต่อโรงพยาบาลทุ่งสง และนายสุดรักเนี่ยก็ได้เกิดอาการช็อกเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งทางญาติก็ได้รับศพจากโรงพยาบาลทุ่งสงเพื่อนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ตำบลเกาะน้อย อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านเกิด สำหรับนายสุดรักอักษรทอง ถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งเพลงใต้ชื่อดังมาจากผลงานเพลงที่ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ อย่างเช่นเพลงไอ้หนุ่มเรืออวน คอยน้องกลับใต้ อำพาขายตัว จอมทหารใหม่ ทั้งนี้สุดรักเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีโด่งดังมากเลยในปี 2523 ซึ่งตอนนั้นวงการเพลงใต้ได้สูญเสียฉัตรทอง มงคลทอง นักร้องใต้ไป